หน้านี้ไหมคะ เรื่องการโอนเงินไปต่างประเทศเพื่อไปจัดตั้งสมาคมจะจัดทำเป็นมูลนิธิ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ก็เรื่องนี้ฮิตและฮอตในชาววัด ไม่มีใครไม่รู้
ทำไมล่ะคะ <laughs>
ดังมากอันนี้ต้องบอกเลยแล้วอาจารย์เบียร์ก็รู้ว่า
ค่ะ
ท่านคึกฤทธิ์เนี่ยแกมีอริเยอะ คือคนเราเนี่ยจริงๆต้องมีศัตอย่ามีศัตรูแม้แต่คนเดียว
ค่ะ
แกเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ทั้งกิเลสมารทั้งขันธมารทั้งอภิสังขารมารทั้ง โอ้โหเยอะแยะเลยนะ คือถ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยขนาดเจอ จอมมารองค์องค์เดียวอ่ะที่มากับ ทัพพญามารอันนี้ผมเทียบนะผมเทียบแต่เคสของท่านคึกฤทธิ์เนี่ยเจอหนักกว่านั้น
ค่ะ
เพราะว่าท่านคึกฤทธิ์นี่เป็นปรปักษ์กับพระสายปริยัติเอางี้เลยเช่นอลิตเติ้ลบุดดามหานรินทร์เอ่ยชื่อก็ได้นะครับเช่นเช่น หนอนพระไตรปิฎก ครับเช่นไก่มีสุขแจ้งมีสุขอะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะแยะเลยแต่นี่คือเขาจบกันไปแล้วนะมันเป็นเรื่องราวแล้วเขาก็ถูกร้องเรียนที่สำนักพุทธจนถึงมหาเถรสมาคมในอดีตเรื่องที่พระไตรปิฎกแล้วก็บอกว่าให้ กับขัดแย้งกับพระด้วยในเขตปกครองพอดีบ้านผมอยู่ลำลูกกาคลองห้านี่ก็อยู่คลองสิบพวกพระที่เป็นตำบลส่วนมากเป็นลูกศิษย์ผมเขาก็เล่าละเอียดเลยแต่เขาก็ไม่ได้ใส่ร้ายหรอกนะคือเขาก็พูดว่าเอ๊ะว่าทำไมไม่มาลงปฏิโมกข์กับพระในเขตปกครองโอนเงินไปให้
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็ยิงไม่รับเงินอีกเงินเจ้าคณะ